นะคะ หวานหวาน นี่น้องแสนหวานนะคะใครคิดถึงน้องแสนหวานนี่แวะเวียนมาเที่ยวหาน้องเขาได้นะคะน้องแสนหวานของเรา นี่ สาวสวยของเรานะคะเมื่อกี้ไปหาหนุ่มน้อยของเรามาแล้วแน่ น้อยของเราเล่นน้ำอย่างสนุกสนานเลยนะคะน้องบารันกับคุณแม่ใบตองเมื่อกี้นะคะ นี่เดี๋ยวสักแป๊บนึง อืม เดี๋ยวสักแป๊บนึงนะคะแอดมินก็จะมาจบไลฟ์ที่น้องแสนหวานตรงบริเวณนี้นะคะ ถ้าอยากเจอน้องๆตัวเป็นๆตัวจริงเสียงจริงนะคะก็แวะเวียนมาเที่ยวหาน้องช้างได้ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ อ่าย้ำอีกทีนึงนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายนนะคะก็แวะเวียนมาเที่ยวหาน้องช้างกันได้เราเพิ่มรอบการแสดงไปสามรอบนะคะรอบแรก สิบเอ็ดโมงรอบที่สองบ่ายโมงครึ่งรอบสุดท้ายบ่ายสองโมงครึ่งเป็นรอบพิเศษให้นะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ มีแขวนกระดิ่งสะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะแล้วก็มี กาดมั่วเจ้าจางโดยนะเจ้าแน่แวะเวียนมาได้นะคะมีการแห่ขบวนส่งน้ำพระนะคะอยู่บริเวณหน้าขบวนน้องช้างนะคะถ้ายังไงก็แวะเวียนมาเที่ยวมาชมมาทำกิจกรรมต่างๆกับทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเราได้ ยำติดไม่เอ่ยท่าน น้องน้องบอกว่ายังไม่อยากติดอะไรมีคันคันคัน อ่าเดี๋ยววันนี้จะไปบริเวณไลฟ์สดที่แสนหวานนะคะนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่อีกทีนึงไม่ยอมติด อ่ะติดแล้ว <laughs> นี
ยัง
่
มันต้องรักที่เผลอ จะดูจะดูก่อนจะดูที่ไหนก่อน
เดี๋ยวดูนะคะว่าโบอันนี้จะอยู่ได้นานไหมอ่ะ มาเร็ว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 เอออีกอ่ะเออ นี่ เฮียเฮีย ยังไม่หลุดค่ะยังไม่หลุดจ้าขอเบอร์โทรจองที่พักด้วยค่ะอ๋อศูนย์ห้าสี่ค่ะศูนย์ห้าสี่นะคะแปดสองเก้าสามสามสามค่ะ ศูนย์ห้าสี่แปดสองเก้าสามสามสามนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะหรือจะส่งอีเมลมาได้นะคะที่ info at sign thailand elephant dot org ค่ะหรือไม่ก็ inbox มาได้เลยนะคะนี่